จิตใจที่สงบนิ่งคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในโลกวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีหยุดคิดมาก แบบง่ายๆที่ได้ผลจริง ซึ่งจะช่วยให้คุณมีจิตใจที่สงบนิ่งมากขึ้น และเมื่อคุณดูคลิปนี้จบ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้จากคลิปนี้ หนึ่ง เทคนิคการจัดการกับความคิดมากเกินไป สอง วิธีฝึกสติและการอยู่กับปัจจุบัน สาม เรื่องเล่าที่จะช่วยให้คุณเข้าใจวิธีควบคุมจิตใจได้ดีขึ้น สี่ แนวคิดจากนักปรัชญาที่จะช่วยให้คุณมองโลกในมุมมองใหม่ๆ ห้า วิธีปฏิบัติง่ายๆ ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันทีในชีวิตประจำวัน เริ่มต้นด้วยข้อมูลที่น่าตกใจ ในหนึ่งชั่วโมงเราใช้เวลาถึง ห้าสิบแปด นาที คิดถึงอดีตหรืออนาคต สลับไปสลับมา เราใช้เวลาอยู่กับปัจจุบันเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้น แค่ สอง นาทีที่เรามีสติ ถ้าคุณรู้สึกว่าโฟกัสอะไรได้ไม่นาน หรือมีความคิดมากที่ทำให้นอนไม่หลับ ผมว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แน่นอน จริงๆ มีหลายวิธีที่ช่วยให้จิตใจสงบได้ เช่น การกินอาหารเสริม การทำสมาธิ การเขียนไดอารี่ หรือแม้กระทั่งการหายใจเข้าลึกๆ วิธีหลักเหล่านี้ช่วยได้จริง แต่ถ้าไม่มีสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้ มันก็จะไม่ยั่งยืน อาจจะหายชั่วคราว แล้วก็กลับมาคิดมากใหม่อีก ก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจก่อนว่า การใช้สมองมากเกินไปเป็นเรื่องที่ไม่ดี การคิดมากเป็นปัญหาที่มีมาตั้งแต่มนุษย์เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ มาร์ค ทเวน นักเขียนชื่อดังเคยพูดไว้ว่า ผมเป็นคนแก่แล้ว และเคยเจอปัญหามามากมาย ส่วนใหญ่ปัญหานั้นไม่เคยเกิดขึ้นจริง การคิดมากคือศิลปะของการสร้างปัญหาที่ไม่มีอยู่จริง คุณต้องเข้าใจว่าสมองเป็นคนรับใช้ที่ดี แต่เป็นเจ้านายที่แย่ ปัญหาคือคุณอาจกำลังถูกควบคุมโดยสมองของคุณเอง มีเรื่องเล่าเก่าแก่เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของกษัตริย์ที่มีม้าตัวหนึ่ง ม้าตัวนี้สวยงามมากแต่ดุร้ายมาก ไม่มีใครฝึกได้ กษัตริย์จึงประกาศว่า ถ้าใครสามารถฝึกม้าตัวนี้ได้ จะได้สมบัติจากข้าไป มีคนมาลองมากมายแต่ไม่มีใครทำได้เลย แม้แต่คนที่แข็งแรงที่สุดก็ยังถูกม้าสลัดตกและบาดเจ็บ เวลาผ่านไปนานมาก จนวันหนึ่ง กษัตริย์เห็นม้าตัวเองเชื่อฟังคำสั่งของคนแปลกหน้าคนหนึ่ง กษัตริย์ประหลาดใจมากและถามเขาว่าทำได้อย่างไรในเมื่อคนอื่นๆล้มเหลวมาแล้วกันทั้งนั้น คนฝึกม้าตอบว่าแทนที่จะต่อสู้กับม้าของท่าน ข้าปล่อยให้มันวิ่งอย่างอิสระจนหมดแรง เมื่อมันเหนื่อยแล้วมันก็ยอมเชื่อฟัง หลังจากนั้นก็ไม่ยากที่จะเป็นเพื่อนกับมันและควบคุมมัน จิตใจของเราก็เหมือนกับม้าตัวนั้น ถ้าเราพยายามต่อสู้กับมัน เราจะไม่มีวันควบคุมมันได้ เราต้องใช้วิธีของคนฝึกม้าที่ฉลาด ปล่อยให้จิตใจของเราทำตามสัญชาตญาณอย่างอิสระ จนกว่ามันจะพร้อมที่จะยอมรับคำสั่งของเรา ให้อิสระกับจิตใจ อย่ากดมันไว้ แค่สังเกตและทำความรู้จักมัน การพยายามทำให้จิตใจสงบด้วยกำลัง ก็เหมือนกับการพยายามทำให้มหาสมุทรราบเรียบด้วยกำลัง คุณจะยิ่งทำให้เกิดคลื่นมากขึ้น สิ่งที่คุณต่อต้านจะยังคงอยู่ ดังนั้นความลับคือ อย่าพยายามหยุดคลื่น แต่ให้ยอมรับคลื่น เพราะธรรมชาติของมหาสมุทรคือมีคลื่น และธรรมชาติของจิตใจคือมีความคิดนั่นเอง คุณไม่สามารถใช้ความคิดเพื่อหยุดการคิดมากได้ วิธีแก้คือการเปลี่ยนจุดสังเกต นำความสนใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วจิตใจของคุณจะสงบลงเอง เพราะคุณไม่ได้ให้อาหารมันด้วยความสนใจของคุณ คุณไม่ได้สร้างคลื่นอีกต่อไป การอยู่กับปัจจุบันคือคำตอบ มีเรื่องเล่าโบราณเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า วันหนึ่งมีนักข่าวเข้าไปถามพระพุทธเจ้าว่า ท่านเป็นเทพเจ้าใช่ไหม พระพุทธเจ้าตอบว่าไม่ใช่ นักข่าวถามต่อ งั้นท่านเป็นนักบุญใช่ไหม พระพุทธเจ้าตอบว่าไม่ใช่ นักข่าวจึงถามว่า แล้วท่านเป็นอะไร พระพุทธเจ้าตอบว่า เราคือการรู้ตัว มนุษย์ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในโลกที่มีแต่การทำ ทำ ทำ และการแก้ไขอยู่ตลอดเวลา มีคำกล่าวหนึ่งที่ว่า จริงๆ แค่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นอย่างไร แล้วทุกอย่างจะแก้ไขด้วยตัวมันเองโดยธรรมชาติ แล้วเราจะฝึกการรู้ตัวนี้ได้อย่างไร มันไม่ใช่การทำอะไร แต่เป็นการเป็นอะไรมากกว่า ก่อนอื่นคุณต้องรู้ว่าตัวเองคือใคร และไม่ใช่แค่คิดว่าตัวเองคือใคร ความคิดเกี่ยวกับต้นไม้ไม่ใช่ต้นไม้จริงๆ มันเป็นแค่ความคิดเกี่ยวกับต้นไม้ ความคิดเกี่ยวกับพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าจริงๆ มันเป็นแค่ความคิดเกี่ยวกับพระเจ้า และความคิดเกี่ยวกับตัวคุณก็ไม่ใช่ตัวคุณจริงๆ มันเป็นแค่ความคิดเกี่ยวกับตัวคุณ ตัวตนที่แท้จริงของคุณอยู่ก่อนความคิด คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตโดยเชื่อว่าตัวเองคือเสียงในหัว แต่นั่นไม่ใช่ความจริง คนส่วนใหญ่ไม่เคยตั้งคำถามกับความเชื่อนี้ พวกเขาคิดว่ามันเป็นความจริง แต่คุณไม่ใช่เสียงในหัวเพราะถ้าคุณเป็นเสียงในหัว แล้วใครล่ะที่กำลังฟังเสียงนั้นอยู่ ลองคิดดีๆ สิ่งที่คุณสังเกตเห็นได้ คุณไม่สามารถเป็นสิ่งนั้นได้ ย้ำอีกครั้ง อะไรที่คุณสังเกตเห็นได้ คุณไม่สามารถเป็นสิ่งนั้นได้ ดังนั้นเพื่อที่จะควบคุมจิตใจ เราต้องเฝ้ามันดูจากจุดที่รู้ตัว และนี่คือส่วนสำคัญ คุณต้องเฝ้าดูทั้งความคิดดีและความคิดไม่ดี โดยเฉพาะความคิดดี มันล่อลวงได้มาก มันอาจหลอกคุณได้ สิ่งที่เริ่มต้นเป็นน้ำหวาน อาจจะกลายเป็นยาพิษในที่สุด ดังนั้นให้เฝ้าดูทั้งสองอย่าง เพราะไม่มีอะไรเป็นตัวคุณจริงๆ มันเป็นแค่ความคิดก็เท่านั้น ตัวตนที่แท้จริงของคุณคือผู้เฝ้าดูอย่างบริสุทธิ์ก่อนที่จะมีความคิด คุณสังเกตเห็นการมาและการไปของความคิดทั้งหมด ดังนั้นตัวคุณต้องมีอยู่ก่อนความคิด มีเรื่องเล่าจากนักปราชญ์อินเดียเล่าว่า หลายปีก่อนมีนักเดินทางคนหนึ่งบินมาอินเดียถึงสามเที่ยว เขาต้องปีนขึ้นเขาเพื่อพบกับปราชญ์ท่านนี้ หลังจากรอหลายสัปดาห์ เขาก็ได้โอกาสนั่งคุยกัน เขาถามว่า ท่านท่านช่วยบอกผมได้ไหมว่าผมคือใคร นักปราชญ์มองดูและตอบว่า กลับไปที่ที่คุณมา คำตอบนี้ทำให้ทุกคนที่อยู่รอบๆตกใจ ชายคนนี้บินมาไกลมากและเดินทางมาหลายวันเพื่อพบท่าน แต่แล้วท่านบอกให้เขากลับไปที่ที่เขามาเนี่ยนะ ท่านช่างไม่มีน้ำใจเสียเลย แต่สิ่งที่นักปราชญ์หมายถึงคือ กลับไปยังที่ที่คุณมา ก่อนที่จะมีความคิด ก่อนที่จะสร้างตัวตนว่าคุณคือใคร ก่อนที่จะมีเรื่องราวต่างๆ กลับไปก่อนทั้งหมดนั้น กลับไปก่อนความคิด กลับไปที่ที่คุณมา ผมชอบเรื่องนี้มากๆ เพราะเมื่อคุณกลับไป คุณจะพบว่า คุณไม่ใช่ความคิดอย่างแน่นอน สิ่งที่คุณสังเกตเห็นได้ ไม่สามารถเป็นตัวคุณได้ ฟังให้ดี สิ่งที่คุณสังเกตเห็นได้ ไม่สามารถเป็นตัวคุณได้ สมองไม่ใช่ผู้สร้าง มันเป็นเพียงผู้รับ ผมจะพิสูจน์ให้คุณเห็น ลองหลับตาและหายใจลึกๆ แล้วคอมเมนต์บอกผมว่าความคิดต่อไปของคุณคืออะไร ลองทำดู แนะนำให้หยุดวิดีโอและลองทำ คุณจะพบว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำนายความคิดต่อไปของคุณ เพราะคุณไม่ได้สร้างมัน มันแค่มาหาคุณ มีคำตลกตลกคำหนึ่งกล่าวไว้ว่า ปัญหาคือคุณคิดว่าคุณมีความคิด จริงๆ แล้วไม่ใช่ ความคิดเกิดขึ้นเอง มันเหมือนกับการผายลม มันแค่ผุดขึ้นมา เดี๋ยวมันก็ไป และเดี๋ยวมันก็มาอีก เป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นแหละ เรารู้เรื่องนี้โดยสัญชาตญาณ นี่คือเหตุผลที่เวลาคุณลืมอะไร ถ้าคุณพยายามนึก คุณจะนึกไม่ออก แต่พอผ่านไปสักพัก อยู่ดีๆ ก็นึกออกเฉยเลย ทีนี้จงรู้ไว้ว่า สมองของคุณไม่ได้สร้างความคิด มันเป็นเพียงแค่ตัวรับข้อมูล และความคิดก็ไม่ใช่ตัวคุณ ช่องของเรามีปุ่มให้สนับสนุนแล้วสำหรับใครที่ต้องการทบทวนเนื้อหาในช่องแบบง่ายๆ สั้นกระชับ เป็นรูปแบบอีบุ๊กตัวอย่างเนื้อหานี้คือ วิธีการหยุดคิดมาก ก็จะได้เอกสารอีบุ๊กแบบนี้ทันที โดยสมัครแค่ ห้าสิบ บาท ก็จะได้รับอีบุ๊กสรุปทุกวิดีโอในช่องของเรา เวลาที่มีวิดีโอใหม่ๆ ก็โหลดได้ฟรี ถ้าผู้ฟังสนใจสนับสนุนทีมงานสามารถกดปุ่มนี้ได้เลย ขอบคุณครับ กลับมาเข้าเนื้อหากันต่อ แล้วแล้วเราจะใช้ความรู้นี้เพื่อหยุดคิดมากได้อย่างไร วิธีที่ง่ายที่สุดคือ การเฝ้าสังเกตความคิดของคุณ ไม่ใช่การพยายามหยุดคิด แต่เป็นการสังเกตความคิด เมื่อคุณสังเกตความคิด คุณจะเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวคุณ ลองทำแบบนี้ ครั้งต่อไปที่คุณมีความคิดที่ทำให้คุณกังวล ให้พูดกับตัวเองว่า น่าสนใจจัง ฉันกำลังมีความคิดที่ทำให้กังวล แค่นี้คุณก็ได้สร้างระยะห่างระหว่างตัวคุณกับความคิดแล้ว จำไว้ว่าคุณไม่ใช่ความคิดนั้น คุณเป็นผู้สังเกตความคิด อีกวิธีหนึ่งคือการตั้งชื่อให้กับความคิดของคุณ เช่น ถ้าคุณกำลังกังวลเรื่องเงิน ให้พูดกับตัวเองว่า อ๋อ นี่คือความคิดเรื่องเงินอีกแล้ว การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณเห็นว่า ความคิดเป็นแค่ความคิด ไม่ใช่ความจริงและไม่ใช่ตัวคุณ ประเด็นสำคัญคือการสังเกต เมื่อเราสังเกต เราจะแยกตัวออกจากความคิด นี่คือวิธีที่เราควรจัดการกับความคิดของเรา เมื่อความคิดมาให้รับรู้มัน แล้วปล่อยมันไป อย่าไปยึดติดกับมัน นึกภาพง่ายๆ ต้องขออภัยคุณผู้ฟังล่วงหน้า จะยกตัวอย่างว่า เจ้าความคิดมันชอบโยนลูกบอลใส่เรา แล้วสั่งให้เราวิ่งไปเก็บ ถ้าเรามีสติและสังเกตมันทัน เราจะรู้ตัวทันทีว่า เราไม่ใช่ของเล่นหรือสัตว์เลี้ยงของมัน เราจะไม่เก็บลูกบอลนั้น เราจะนั่งอยู่เฉยๆอย่างนี้ เพราะเดี๋ยวเจ้าความคิดมันก็เบื่อ เพราะเราไม่ใส่ใจและไม่เล่นกับมันอีก อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้มากคือ การฝึกสติ สติคือการอยู่กับปัจจุบันขณะ เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบัน คุณจะไม่มีเวลาคิดมาก ลองทำแบบนี้ ครั้งต่อไปที่คุณกำลังเดิน ให้สังเกตทุกย่างก้าวของคุณ สังเกตว่าเท้าของคุณสัมผัสพื้นอย่างไร สังเกตว่าร่างกายของคุณเคลื่อนไหวอย่างไร หรือเวลาคุณกินอาหาร ให้สังเกตรสชาติของอาหารทุกคำ สังเกตกลิ่นสีและเนื้อสัมผัสของอาหาร การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น และเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบัน คุณจะไม่มีเวลาคิดมาก มีคำพูดที่สวยงามจากผู้เขียนหนังสือ The Power of Now ว่า ความทุกข์ทั้งหมดเกิดขึ้นจากการต่อต้านสิ่งที่เป็นอยู่ เมื่อคุณยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน คุณจะพบว่าไม่มีอะไรที่ต้องคิดมากเลย ทุกอย่างเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น และคุณเป็นส่วนหนึ่งของการไหลเวียนนั้น คุณไม่ได้แยกออกจากชีวิต คุณคือชีวิต และชีวิตกำลังเกิดขึ้นผ่านคุณในทุกขณะ เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะพบว่าไม่มีอะไรที่ต้องกังวล ไม่มีอะไรที่ต้องคิดมาก มีแต่การดำเนินไปของชีวิตที่สวยงาม มาถึงตรงนี้ คุณอาจจะคิดว่า แล้วผมถ้าผมไม่คิดผมจะทำงานได้ยังไง คำตอบคือ คุณยังคงคิดได้ แต่คุณจะไม่ถูกครอบงำโดยความคิดอีกต่อไป เปรียบเหมือนกับการขับรถ คุณไม่จำเป็นต้องคิดตลอดเวลาว่า ตอนนี้ฉันต้องเลี้ยวซ้าย ตอนนี้ฉันต้องเบรก คุณแค่ขับขับไป
และร่างกายของคุณก็ทำงานโดยอัตโนมัติ ชีวิตก็เช่นกัน เมื่อคุณหยุดคิดมาก คุณจะพบว่าคุณยังคงทำงานได้ และบางทีอาจจะทำได้ดีขึ้นด้วยซ้ำเพราะคุณไม่ได้ถูกรบกวนด้วยความคิดที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับซามูไรคนหนึ่ง เขาไปหาอาจารย์เซนและถามว่า อาจารย์ครับ สวรรค์และนรกมีจริงหรือไม่ อาจารย์เซนมองดูซามูไรและพูดว่า เจ้าเป็นนักรบที่แย่มาก รู้สภาพเจ้าสิ ผอมแห้งแรงน้อย ดาบก็มีแต่สนิม ซามูไรรู้สึกโกรธมาก เขาชักดาบออกมาและตะโกนว่า ระวังปาก ข้าจะฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้ อาจารย์เซนยิ้มและพูดว่า นี่แหละคือนรก ซามูไรตกใจ เขาเข้าใจทันทีว่า ความโกรธของเขาคือนรก เขารีบเก็บดาบและโค้งคำนับอาจารย์ อาจารย์เซนพูดต่อว่า และนี่แหละคือสวรรค์ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า สวรรค์และนรกไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล มันอยู่ในใจเรานี่เอง เมื่อเราปล่อยให้ความคิดควบคุมเรา นั่นคือนรก แต่เมื่อเราเป็นผู้ควบคุมความคิด นั่นแหละคือสวรรค์ ดังนั้นทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่ากำลังคิดมาก ให้ถามตัวเองว่า ฉันกำลังสร้างสวรรค์หรือนรกให้ตัวเองกันแน่ อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้มากก็คือการฝึกกตัญญู ทุกเช้า เมื่อคุณตื่นขึ้นมา ให้นึกถึงสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ อย่างน้อยสามอย่าง มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นวันนี้อากาศดีจัง หรือข้าวร้านนี้อร่อยมากเลย หรือมีคนยิ้มให้คุณ การทำแบบนี้จะช่วยคุณมองเห็นสิ่งดีๆในชีวิตมากขึ้น และเมื่อคุณมองเห็นสิ่งดีๆ คุณจะมีเวลาคิดมากน้อยลง มีคำกล่าวหนึ่งที่ว่า เมื่อคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ให้คิดว่า วันนี้เป็นของขวัญที่มีค่า เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับของขวัญนี้ ลองลองคิดดู ถ้าคุณมองทุกวันเป็นของขวัญ คุณจะยังมีเวลาคิดมากอยู่หรือเปล่า สุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า การหยุดคิดมากไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ในวันเดียว มันเป็นการฝึกฝน เป็นการเดินทาง บางวันคุณอาจจะทำได้ดี บางวันคุณอาจจะกลับไปคิดมากอีก แต่ไม่เป็นไร นั่นคือส่วนหนึ่งของกระบวนการ ให้อดทน และจงเมตตากับตัวเอง และจำไว้ว่า ทุกครั้งที่คุณรู้ตัวว่ากำลังคิดมาก นั่นคือโอกาสดีๆ ที่คุณจะฝึกฝนตัวเอง ให้อยู่กับปัจจุบันมากขึ้นได้ ฝึกอยู่กับสวรรค์ของปัจจุบันขณะ เหมือนกับนักดาบซามูไรที่ได้เล่าไป พระพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้ว่า ในที่สุดแล้ว เราไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าสิ่งที่เราคิด ทุกสิ่งที่เราเป็น เกิดมาจากความคิดของเรา ด้วยความคิดของเรา เราสร้างโลกขึ้นมา ดังนั้น ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต จงเริ่มจากการเปลี่ยนความคิด และวิธีที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนความคิดก็คือ การหยุดคิดมาก ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหาทั้งหมดในวิดีโอนี้ ผมขอสรุปท้ายบทสั้นๆ เป็นข้อๆให้ผู้ฟังอีกครั้ง หนึ่ง เข้าใจว่า คุณไม่ใช่ความคิดของคุณ คุณคือผู้สังเกตความคิด สอง ฝึกสติตลอดเวลา อยู่กับปัจจุบันขณะให้มากที่สุด สาม ยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ อย่าต่อต้านความเป็นจริง สี่ ฝึกกตัญญูให้มาก มองหาสิ่งดีๆในชีวิตทุกๆวัน ห้า เมตตากับตัวเอง อย่าตำหนิตัวเองเมื่อกลับไปคิดมาก ถ้าคุณทำตามวิธีเหล่านี้ คุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน คุณจะมีความสุขมากขึ้น มีสมาธิมากขึ้น และมีความสงบในใจมากขึ้นเป็นอย่างมาก เป็นอย่างไรกันบ้าง ชอบตรงไหนบ้าง ลองคอมเมนต์สั้นๆบอกเราด้านล่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสรุปสั้น เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่มีเนื้อหาใหม่ๆ จะได้เด้งแจ้งเตือนให้คุณทันที สุดท้าย ขอให้ผู้ฟังมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ และพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สวัสดีครับ